สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอคนละ1ไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนมากและไปดูคลิปกัน let's go
เซนครับ Official.
เอ้ยใครเรียกอะไรวะ
เอ้ ย เจอ
คนจะหลับจะนอนมีไรหนุ่ม
ข้างหน้าบ้านมีอะไรไม่รู้เอาไว้เลย
หน้าบ้านนี่หน้าบ้านฉันเนี่ยก็มีกระดิ่งไง
หน้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านไม่ใช่นะ
อ๋อหน้าหมู่บ้านเหรอทำไมอ่ะมีอะไรเหรอเฮ้ยมีอะไรคนเต็มเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนจะมีป้ายประกาศอะไรด้วยก็ไม่รู้ไปดูปะ
มีระเบิดหรือเปล่า เราตีกันปะวะ
ไป เฮ้ยลุงมีอะไรอะลุงขอโทษนะครับขอทานหน่อยครับขอโทษนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อะไรเนี่ยท้าชิงผู้เข้าแข่งขันชนะเกมรับเงินรางวัล1 ล้านเหรียญเดินตามแผนที่นี้ไปนี่แผนที่ตัวกระบะกากบาทนี่เหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าเราชนะเราได้1 ล้านเหรียญเลยว่ะเฮ้ยเกียวยะ
บ้า
เฮ้ยมันเป็นเกมประเภทไหนว่าฆ่าชิงกันหรือว่าแข่งรถหรือว่าเอาวี
ไปได้
ไม่รู้ เอางี้ไปเราลองไปปะเออไปเฮ้ยแต่ว่าไอ้นายดูแผนที่นายจดจำแล้วเดินนำดิ
มาปะ
เดินนำไปเลย
โอเคมา
เดินนำไปเฮ้ยไอ้เชียถ้าเราได้1 ล้านเหรียญเราจะไปทำอะไรวะ
เราจะไปซื้อบ้านอย่างแรกเลยต้องมีบ้าน
เออใช่เราจะไปซื้อบ้านหลังใหม่แล้วก็เราจะแบบไปจัดปาร์ตี้สาวเยอะเลยนะ
จริงเราจะไปสาวเยอะๆเลย
เออชัวร์ไปเอ้ยดับเดินนำดิไปดำดิโอ้ยเฮียเมื่อไหร่ถึงเนี่ยเฮ้ยเฮียนั่นปะ
ไปทางนี้ไง แต่พูดเฮ้ย
กากบาทอะใช่ปะ
มิกสีแดง
เออสีแดงกากบาทถึงแล้วดิมาก็ถึงแล้วเว้ยได้เงินรางวัลแล้วเว้ยเฮ้ย1 ล้านเหรียญโอ้
เฮ้ย ถึง คนแรกว่ะ
เดินทางมา5 ชั่วโมงกว่าถึงแม่งโคตรนานเลยโถ่เอ้ยไหนเนี่ย
ไป
ไหนอะถึงกากบาทแล้วเนี่ยไหน
มันต้องอยู่ตรงแถวนี้แน่เลย
อะ ไม่รู้เอ้ยแค่ฮะไอ้นี่ประตูอะไรเนี่ย
ประตูอะไร
ไม่รู้ลองเปิดดูก่อนอ้าวโอ้ยเฮ้ยเฮียนี่เราหล่นมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโคตรเจ็บเลยโอ้ปวดหลังว่ะโอ้ย
โอ้ยเจ็บขา
เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ยเลเวล1เหรอต้องกดไหมเนี่ย
กดก่อนนะ
เอากด
อ๋อ
ด้วยอ๋อเหมือนจะเป็น spawn point นะลองกดดู
โอเค
นี่เราเลเวล1เหรอวะเนี่ยเฮ้ย
แล้วหนึ่ง
รู้สึกว่าน่าจะเป็นด่านเกมที่เราต้องเล่นเฮ้ยเฮียนี่น่าจะเป็นเกมที่เราต้องเล่นจริงๆด้วยว่ะแต่ว่าเหมือนว่าเราต้องหาทางที่ไปต่อแน่เลยเอ้ยร้อนอุ้ย
น้ำนี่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 
เฮ้ ยเดี๋ยว รู้สึกว่าเราต้องหาทางลงแน่เลยว่ะเพื่อนดูดิมันจะมีทางจริงกับทางปลอมแน่เลยว่ะ
ใช่เหรอ
เอาไงดีไปทางไหนดีวะฉันว่านะลาวาต้องไปทางปลอมแน่เลยว่ะลงไปน่าจะตายแน่เลยใช่ว่าทางนั้นน่าเป็นทางจริงลองปะโอเคเราตัวไปนะ1 2 3ฮึบเฮ้ย
ใช่ ไป หนึ่งสองสาม
เพื่อนเราว่ามาไหนวะเนี่ยเฮ้ยถูกปะเนี่ยถูกแน่เลยแล้วก็ให้กดปุ่มนี่ไง
อยู่แล้วพี่ปุ่มโถ
เฮ้ยเสียงคุณ
เดี๋ยวนะ
เสียงแปลกๆเสียงแปลกๆว้า
คุณ ขอ
เฮ้ย ฉันได้เสียงระเบิด
ฉันรู้สึก
ฉันตาย
วูบ
แสดงว่าทางน้ำมันน่าจะเป็นทางปลอมเพื่อนเราอย่าไปเลยเราไปทางลาวาดีกว่าไหมโอเคลาวาคือทางจริงลงไปเลย
ตายแล้ว อ่ะ ว้าว
ปึ๊บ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 เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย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 เลยแล้วเพื่อน โถ่เอ้ยเพื่อนฉันโถ่เอ้ยลาวาไปทางจริงด้วยเว้ยเฮ้ยเราต้องกระโดดไปเนี่ยเดี๋ยวรอเฮ้ยเอาเฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้วเหรอเดี๋ยวนึงฉันรอให้ไฟมันหายดับอยู่เนี่ยเฮ้ยต่อไปเราก็ต้องกระโดดต่อเพื่อนเห็นไหมข้างหน้าเนี่ย
ร้อนร้อน โอ้โห
มีทางกระโดดด้วยเห็นปะไปโดดเลยแล้วกันชึบโอเคผ่าน
มาเลย ฉันยังร้อนอยู่
ชึบชึบรีบมารีบมารีบมาชึบชึบโอเคแล้วก็โดดเป็นสลามเฮ้ยชึบ ดึง ว้า เพื่อนฉันพลาด
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยฉันกำลังไปนายไปก่อนเลยเพื่อนนายไปก่อนเลยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยโหนายโคตรเท่เลยว่ะนายทำได้ไงวะฮึบ
เออ ฉันคน
ดึงโอเคฉันผ่านแล้วแล้วก็ชึบโอเคผ่านอยู่เฮ้ยนายตายแล้วเหรอโถ่เอ้ย
แล้วก็
รีบมารีบมารีบมาชึบฉันรอ ชึบโอเคแล้วก็ชึบโอเคผ่านตรงนี้โดดธรรมดาก็ได้โอเคไม่ต้องวิ่งตรงนี้ต้องวิ่งหน่อยโอเคพอตรงนี้ชึบวิ่งหน่อยได้โอเคได้อยู่แล้วก็กระโดดสลามดึงโอเคกดชิปสวยงามเพื่อนฉัน
ในเกมยังว่า
ถึงนี่แล้วรีบมารีบมาชึบ
เด็บจะไป
ชึบเอ้ยเกือบตกโถ่เอ้ยแล้วก็โอ้โหตรงนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยชึบ ดึงโอเคผ่านเพื่อนเรามาถึงนี่แล้วเพื่อนรีบมาเร็ว
ไปเลยไปเลย
ชึบโอเคผ่านอยู่ชึบผ่านแล้วก็ตรงนี้มีหัวหนึ่งบล็อกผ่านอยู่แล้วตรงนี้มีหนึ่งบล็อกผ่านตรงนี้มีหนึ่งบล็อกโอเคตรงนี้ไม่มีโอเคตรงนี้ผ่านแล้วเว้ยเอ้าเพื่อนตายเอ้ยมาแล้วเพื่อนรัก ฉันรอแกอยู่นะเนี่ยมาเพื่อนรีบมาเร็วๆเดี๋ยวไม่กี่ที่แล้วโอเครีบมาโอเคตรงนี้ไม่ต้องนี่กระโดดธรรมดาเลยโอเค
ทุบ เออ
สวยงามเก่งมากเลยว่ะเพื่อน
โอ้มัน easy มากเลยว่ะ
โอเคกดปุ่มอะไรครับเฮ้ยด่านอะไรวะเนี่ยเพื่อนเอ้า
เอ้ย
ด่านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เรียบเชียว
มีปุ่มให้นี่ปุ่มด้วยว่ะเฮ้ย spawn point spawn point spawn point
เอ้ย เนียนเนียนเนียน
มันเนียนมันเนียนอันนี้น่าจะเป็นเลเวล2หรือเปล่าวะน่าใช่นะ
ใช่ปะมาที่สอง
น่าใช่เฮ้ยตอนนี้มีทางลับมีทางปลอมมาทางจริงแล้วว่ะเมื่อกี้ลาวาคือทางจริงหรือว่าลาวาอีกรอบหนึ่งหรือว่าเป็นน้ำมารอบเนี้ยเฮ้ยสับสนไปหมดแล้วฉันว่านะมันต้องแบบเหลี่ยมแน่เลยฉันว่าลาวาและน้ำเป็นไปได้ยากเว้ยมันต้องลาวาแล้วก็ลาวาเชื่อปะ
ใช่มันจะต้องคิดว่าเราสลับเอ้ยไปเลยเหรอ
ลงไปเลยละกันลงไปเลยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
เอ้ ย
มาอย่างนี้ไม่ต้องสืบเลยอะไรน่ะ
แต่ว่าเนี่ย
ยอมตายเถอะนะมาทางผิดไว้ โถ่เพื่อนเรามาทางผิดว่ะเพื่อนมันต้องลาวาแล้วก็น้ำเหมือนเนี่ยโอเคแบบมันกวนตีนเราอ่ะเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห เอ้ย
ผ่านโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยนั่นมันทอนี่เฮ้ยออกออกออกอ่ะมันคืออะไรนะออกเหรอ
มันคือออก
ออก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 
อะไรเอ้
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย
ยกล่องเอ้ยชุด
ชุดซุปเปอร์หมูเฮ้ยในนี้มีนี่ด้วยมีปืนด้วยนะไปเลยเฮ้ยตอนนี้ฉันเป็นหมูแล้วว่ะหมูแมนหมูแมนเฮ้ยเก่ามากเหรอมาดิมาดิ
หมู เอ้ย หมู เออ
มาดิเก่ามากเหรอเก่ามากเหรอพวกไอ้มันชื่ออะไรนะออกเหรอเฮ้ย
ออกแล้วจะออกแหละ
เก่ามากเหรอฮะฮะฮะเก่ามากเหรอเก่ามากเหรอคิดว่าเท่มากเหรอคิดว่าเจ๋าคิดว่าเก่าเหรอมาดิมาดิมันคือตัวอะไรวะฉันจำชื่อไม่ได้ทอเหรอทอไม่ใช่มันต้องเป็น
คิดว่าคุณโง่ คือออกขึ้นแน่นอน
พวกออก ออกนั่นแหละช่างมันเถอะทุกคนผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วใครรู้คอมเมนต์ด้วยกันนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้แต่ตอนนี้ผมจะงัดหน้ามันโอ้มันตายยากจังวะทุกคนหนังมาทำด้วยอะไรวะเนี่ยเคีย
มันแพงวะ เหนียวนั่งเหนียวมาก
หนังเหนียวมากเลยน่าเป็นหมูด้วยเนี่ยคนป่าหมูป่าเฮ้ยมาดิ
มาดิวะ
มาดิงัดหน้างัดหัวงัดหัวคมงัดหัวคมงัดหัวคมงัดหัวกินแอปเปิลทองแล้วลงไปงัดเลยดีกว่าทุกคนไม่รอช้ามาดิคนละสองสองเพื่อนสองสอง
เออ
มาดิพวกนี้มันถึกมากเลยว่ะ
ครับ
ฉันเป็นซุปเปอร์หมูด้วย
มันเยอะมากเลย เอ้ยตายตายตายละ
มาดิตายหนึ่งตายหนึ่งงัดหัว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 คมตาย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 เฮ้ย
ผม คง เอายังไม่ตาย
ฉันเจอปุ่มอ่ะเดี๋ยวช่วยโอเคสวยสวยฉันได้ปุ่มมาฉันได้ปุ่มมาเห็นไหมในมือเนี่ย
เออ เอาเออเหมือนกันเลย
มานี่มานี่เฮ้ยพอปะชึบ
อ่ะ
เฮ้ยด่านต่อไปด่านนรกเฮ้ยเพื่อนด่านเลเวล3
เฮ้ย
spawn point เลย โอเค
โอเค
ด่านนี้ว่ะน้ำกับลาวาฉันว่ารอบนี้น้ำชัวร์เลยเมื่อกี้ลาวาเยอะแล้วไปไหม
ไม่ได้
เอาไหม
ไป
เฮ้ยชึบ
ลุก
เฮ้ยถูกว่ะเฮ้ยถูกว่ะเฮ้ยถูกเว้ยถูกเว้ยเฮ้ยเพื่อนด่านนี้ทำไมอ่ะเราไม่เห็นผ่านสักทีอ่ะมันรออะไรวะ
เราแล้วมันคงไม่มีอะไรลงมาใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่
เออ
ชิบหายแล้วโอ้ เพื่อนเราโดนเหล็กทุบหัวตาย
หมวกเกือบแตก
ว่ะไหนโอ้โห
โอ้โห
เหลือหลอดเดียวเลยเหลือแดงมากโหไปเพื่อนฉันว่าได้เป็นลาวาวะรอบนี้นะ
ว้าว
พอไหมไป
เราไอ
เอ้ย ไม่พูดว่าตะเพลงเฮ้ยรอบอ่ะมีทางเดียวที่ถูกต้องด้วย
โอ้โห
ชิบหายละโอเคเดี๋ยวฉันลองสุ่มนะฉันจะไปซ้ายก่อนซ้ายขวาซ้ายดี
โอเค
โอเคไหมโอเคไปฮึบอ้าเพื่อนเดี๋ยวถอดชุดก่อนเดี๋ยวชุดไหมทางนี้ผิดทางนี้ผิด
เพื่อน โอเคโอเค
ทางนี้มันผิดอ่ะเพื่อน โอเคเดี๋ยวฉันลองเสียงนะขวา เฮ้
เอา
ยถูกอ่ะ
เออถูกว่ะ
เฮ้ยมา
ฉันถอดชุดด้วยเดี๋ยวชุดแตก
โอเค ต่อไปเดี๋ยวถอดชุดชุดแตกโอเคฉันเมื่อกี้ฉันไปซ้ายแล้วไปขวาแล้วกลางแม่งเลย ไป
เลยเหรอ
กลางเลยอ้าโอ้ยกลางผิดอย่าหาทำเพื่อนโอ้ยโถ่ยโอเคฉันเอาไปต่อไปฉันไปทางขวานะเพื่อนโอเค 1 2 3เฮ้ยชึบฮึบเฮ้ยอ่ะโอ้ยเกือบผ่านแล้วเมื่อกี้
เอา โอเคป่ะ ไอ้เอ้า
โถ่ย มันหลอกเราเพื่อนมันหลอกเราโอเค
มันหลอกนายคนเดียวฉันไม่เคยล่วง
ใช่ซ้ายถูกเพื่อนมาซ้ายถูกต่อไปฉันเดาเลย ขวากลางชัวร์เฮ้ยถูกว่ะ
เอ้ย เอ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย อันเดียวถูกเลยว่ะเพื่อนโอเคไปด่านต่อไปชึบ
ไป
เฮ้ยด่านอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
แต่แล้วเอาปุ่มอ๋อนี่ปุ่มอยู่นี่
หายแล้วไม่อ๋อปุ่มปุ่มที่นายเหรอโอเคสวยสวยทำไมนายได้ปุ่มนายไม่ให้ฉันวะเฮ้ย
ตอนแรกฉันมีปุ่มจะลืมให้
ด่านนี้เป็นด่านอะไรวะเนี่ยเมืองอิฐอะไรสักอย่างกาแฟไททันหรือเปล่าวะ
นั่นดิ
โอเคเพื่อนด่านต่อไปฉันว่าเมื่อกี้มันอะไรถูกนะเมื่อกี้น้ำปะ
น้ำ
ต่อไปก็ต้องน้ำอีกรอบหนึ่งเชื่อฉัน
เมื่อกี้นะเมื่อกี้ลาวาถูกไม่ใช่หรอ
ชัวร์ อ๋อเหรอนั่นน้ำถูกอ่ะไปน้ำเอาไปน้ำแล้วโดนไปเลยฮึบ
เอาไป เฮ้ยชุบ
โอ้ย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 
เฮ้ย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 รอก่อนอ่ะ
เพื่อน เพื่อนซอมบี้เต็มเลยว่ะทำไมเราเดาอะไรไม่เคยถูกเลยว่าดวงเรามันชั่วจังวะ
เมื่อกี้มันคือถูกหรือผิดวะ
ชั่วร้ายมากเลยน่าจะผิดแหละเมื่อกี้ซอมบี้เต็มเลย
หรอ
ไปตามต่อไปเพื่อนลงไปเลยโอ้ยร้อนร้อนร้อนเฮ้ยโอ้ฉันถูกเหมือนฉันผิดเลยว่ะฉันร้อนมากเลยเฮ้ยเพื่อนนี่มียาแปลงร่างว่ะเฮ้ยเอานี่ไปนี่ไป
นี่คืออะไร อยากมาล่ะ
เฮ้ยยาแปลงร่างกินมากันกินมาชนแก้วชนแก้ว
โอเคฉันเจ้า
1 2 3 ปั๊บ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 เพื่อนร่างกายฉันแปลกๆฉันเหมือนฉันจะแปลงร่างเป็นหนู
เออ ทำไมฉันรู้สึกมันตัวใหญ่ขึ้น
ฉันเป็นหนู ฉันเป็นหนู
โง่
เราต้องหาทางใช่ไหมเนี่ยโอเค
ต้องมีทางที่ถูก
ไปทางนี้ไหมเพื่อนทางไหนนำเลยนำเลย
ตามมาเลยตามมาทางนี้ก่อนเลย
ต่อนำเลยเฮ้ยทางนี้เหรอได้กี่ไหมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 เพื่อน
มันจะ เฮ้ย
มันคือหนูมันเราเลย ไปหนึ่งจะไปหาแกยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยถ่ายแล้วโดนนี่หรอ
นี่ไงงัดหน้ามันเลยแล้วกัน
อุ้ยไหนใช้ปืนด้วยหรอ
หนูไม่รู้ซอง
ดูโก
เฮ้ยเพื่อนทำไม่กี่ทางนี้ถูกไหมเนี่ยตกลงอ่ะถูกปะ
ไป เอาจะไปเลยเมื่อกี้มีหนูมาดักทางอะดิ
เราไปดูก่อน เฮ้ยเหมือนจะถูกว่ะเพื่อนมาดูมาดูเฮ้ยเดี๋ยวชิบหายละ
ใช่เหรอ
เหมือ
อ้าว
นเราไปทางผิดเพื่อนอย่ามาเพื่อนฆ่าฉันดีฆ่าฉัน
เราอะนะ
ฆ่าฉันชื่อเสียงอะไร
เฮ้ย
ฆ่าฉัน
อะ
ฉันไม่ได้ฝันนะฉันถูกเองเฮ้ยเพื่อนทางนี้
เธอคำพูดยังไง
ตามมาตามมาไม่รู้ทางเฮ้ยหนู
ไป เฮ้ย
โอ้ยมันกัดฉันอีกแล้วว่ะไปเลยไปนึง
เอามันเจ็บ
นี่อ่ะ
ปืนยิงแม่งเลย
นี่อ่ะนี่อ่ะงัดหน้ามันงัดหน้ามันเฮ้ยหนูมันแข็งแกร่งมากเพื่อนมันแข็งแกร่งมาก
มันเราอยู่ในโลกของหนู
โลกของหนูหนูโหดที่หายเลย ตายแล้วเพื่อนตายแล้วไปถึงแก ทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้ตามมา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 เฮ้ยเพื่อน
ไป
เฮ้ยทางนี้มีหนูเยอะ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 อ้าโอ้ยหนูเยอะจังวะ
เราไปข้างล่างก่อนเลย
ฆ่ามันฆ่ามัน มานี่มาตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้วตามมาตามมาเฮ้ยเพื่อนทางขวาซ้ายดีโอ้ย
เอาข้างล่างมีตัวนึง
ฉันโดนอะไรอยู่วะฉันโดนอะไรอยู่เนี่ย ฉันโดนอะไรอยู่โอ้ยฉันตายไปว่าเล่นเลยว่ะหนูเยอะจังวะ
โดนอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย
ทำไมหนูมันเต็มท่อเลยอ่ะ
มันมีน้ำเยอะยังวะ
นี่อ่ะเฮ้ยเพื่อนทางนี้ผิดไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวาถ้านายตายเกิดใหม่ไปทางขวาเลยนะเพื่อน
โอเค
ไปทางขวาเลยไปทางขวาเลยไปทางขวาเลยโอเคไปไป
ได้แล้ว มา
โอเคไปไปไป
โอ้ทางนี้
ตามมาตามมาตามมาเฮ้ยเฮ้ยมีปุ่มว่ะมีปุ่มมีปุ่ม
มีอะไรวะ
เฮ้ยถูกเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
skeleton เต็มเลย
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอ้ยเราต้องรีบแปลงร่างเป็นคนโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
เอ้ยทำไม
มาดิพวก skeleton เขียนว่าเท่มากอ๋อใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อนโอเคใส่ชุดแล้วใส่ชุดแล้วแปลงร่างเป็นซุปเปอร์หมู
มา ฉันยิงกูอยู่
ยิงอยู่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 
ลอง
มาดิมาดิมาดิ
โอ้ย
เก่ามากของ skeleton คุณมันเป็นพวกโครงกระดูกว่ะโครงกระดูกพิทักษ์ว่ะมาดิมาดิ
โอ้หรอโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มาดิ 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 มาดิตาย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 
โอ้ร้อน
นี่ช่วยอยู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 ่ที่ไปมาช่วยช่วยอยู่
เอ๊ะ
เฮ้ยยิงเพื่อนฉันเหรอมามา
เยอะจังวะ
มาดิมาดิเพื่อนกระสุนฉันหมดว่ะ
จะสูงหมดเหรอ
หมดเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวสิ
เหลือเท่าไหร่เหลือ10เหรอแบ่งนะไม่ใช่กระสุนหมดเกลี้ยงเลยว่ะเฮ้ยเพื่อน เมื่อกี้เหมือนฉันเห็นผีว่ะที่นั่งบัลลังก์อ่ะไม่รู้เหมือนกันมันหายไปไหนวะยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ ผีหายไปแล้ว เอา
เฮ้ยเดี๋ยวผีปะเนี่ย
เอ้ยทำไมมันนิ่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นมเฮ้ย
ลืมบทเปล่า
เฮ้ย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 มันเริ่มตีเราแล้วนี่เฮ้ยมันติดไฟมันติดไฟมันติดไฟ
แล้ว ไฟไหม้
อุ้ยไฟไหม้ไฟอุ้ยไฟมันตีโคตรแรงเลยว่ะตีแรงมากเพื่อนตีแรงมากฆ่ามันมาดิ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 เฮ้ยใช้กระสุนหมดแล้วนะเพื่อน
ไปลอง หญิง reloading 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 reloading
ฆ่ามันใช้กระสุนหมดแล้ว
reloading reloading เดี๋ยวฉันยิงให้เยอะเสริมไหมถ้ากระสุนก็หมดเวลา
ยิงหน่อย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 ไอ้เบอร์ทองฉันหมดแล้วหมดแล้วเนี่ยหัวฉันก็แตก
กระสุนจะหมดแล้ว แย่แล้ว
แย่แล้วชิบหายแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวฉันแทงให้ฉันแทง
เฮ้ยเอาดิเฮ้ยหมวกแกแตกหมวกแกแตกเฮ้ยจะตายจะตายตัวนี้เลือดน้อยมากวิ่งวงกลมวิ่งวงกลมเอาตายแล้วเหรอสวยสวย
คือหมวกแตกหมวกแตก เออ มาตายเอาตายแล้ว ตายแล้วโอ้โหจูครับ
แล้วเราจะผ่านด่านนี้ยังไงเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ยโดดไปข้างล่างไหม
เดี๋ยวเอาจริงเหรอ
เฮ้ยโดดไปเต็มที่ถ้าเราตายเราก็เกิดใหม่ไปแล้ว เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้เจ็บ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 
เพื่อน นี่เรานั่งไงกากบาทนี่ตอนนี้เราตกมาอยู่ที่โลกธรรมดาแล้วเนี่ยตกมาจากฟ้า
เอากลับต่อ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วของในตัวเราหายไปไหนมาชุดหมูเราหายไปไหนมาเนี่ย
เออหายหมดเลย
เฮ้ยทำไมหน้าตาแกเปลี่ยนไปทำไมแกเป็นซาสึเกะแกเป็นซาสึเกะเนี่ย
แกเลยแล้วคอสเพลย์น่ะ
อ๋อเราเขาพี่อ๋อตกใจหมดเลยเฮ้ยเพื่อนนี่กล่องอะไรอ่ะ โอ้ โห เมื่อฉันเต็มแล้วฉันเต็มแล้วตัวฉันเต็มแล้ว
ฉันเก็บเดี๋ยวฉันเก็บที่เหลือ
โอ้ ล้านเหรียญเพื่อน
แล้ว
เราจะรวยกันแล้ววู้
พูดรู้
วู้ วู้ไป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 เที่ยวดีกว่าไป
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ยภูมิใจเว้ย